ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะมา แกะพัสดุกันดูนะครับว่าข้างในคืออะไรนะครับ แต่ผมได้แกะ เช็คของข้างในไปแล้วแหละ แกะดูเลยนะครับ นี่นะครับ มีกันกระแทกมาให้1แผ่นนะครับ นี่นะครับ คือสายชาร์จนั่นเองครับ จาก Apple เลยนะครับ1 เมตรนะครับความยาว ราคานะครับ690 บาทนะครับ ไม่มีค่าจัดส่งนะครับ นี่ก็ ดึงแถบเขียวๆออกก่อนนะครับ แต่ผมดึงออกไปแล้วแหละเมื่อกี้นี่นะครับ แกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ เปิดตัวสายออกมา นี่นะครับข้างใน ก็จะมี เหมือนคู่มือหรือเอกสารเนี่ยครับ2แผ่น ครับ ตัวสายนะครับ แกะมาดูนะครับ สายแท้นะครับ จะมีตัวหนังสือนะครับ จะมีตัวหนังสือ หรือว่าเป็นโค้ดหรือเป็น อะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ เห็นกันไหมครับ นี่นะครับผม นี่เลย นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ความยาว1 เมตรนะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับผม ดูใน เว็บไซต์เขานะครับจะมี2 เมตรนะครับแล้วก็1 เมตรนะครับ ตัว1 เมตรก็ราคานี้เลยครับ690ถ้า2 เมตรนี่เหมือนจะพันกว่าๆนี่ครับไม่แน่ใจ นี่นะครับนี่คือ สายแท้นะครับจาก Apple ก่อนหน้านี้นะครับที่ผมจะสั่งซื้อตัวนี้มาคือ ผมได้ซื้อ จากเพจหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็อ้างว่าเป็น สายแท้เหมือนกัน แต่ราคาต่างกันนะครับ ซื้อจากเพจนะครับ600ขออภัยครับ290ตัวนี้690นะครับต่างกันมาก ที่สำคัญนะครับ ใช้ไม่ถึง1 เดือนนะครับ ใช้ได้ไม่ถึง1 เดือน แรกๆใช้ได้ วันสองวันนะครับ ก็ เหมือนจะไม่มีปัญหานะครับ ก็ใช้ได้ปกติ แต่พอหลังจากนั้นไปคือโทรศัพท์แบบเหมือนรวนนะครับ อาการคือเหมือนรวนแล้วก็คือ เหมือนไหลไปเองอะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เนาะมันรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่ละมันใช้ไม่ได้ละแบบเนี้ย คือรู้เลยว่าไม่ใช่ของแท้ละ แต่ราคาก็คือ290นะครับ คือ เสียรู้ไป เราก็ไม่รู้แล้วว่ามัน สายแท้มันราคาเท่าไหร่เนาะ เราก็นึกว่า290นี่คงจะเป็นของแท้แล้วมั้ง อุตส่าห์แบบไปเจอที่มัน59 บาทอะไรนะครับ กล่องแบบนี้เลย เราก็อุตส่าห์ไม่ซื้อแล้วนะ ก็ไปเจอในเพจนะครับ เห็นกล่องเห็นอะไร อ๋อ มันจะมีแถบเขียวๆเหมือนกันนะครับ มีแถบเขียวๆแบบนี้เหมือนกัน แต่ผมแกะไปละ เหมือนมาก ลองเทียบดูครับ นี่นะครับ ตัวแท้อันนี้จาก Apple นะครับ อันนี้จากเพจ นะครับ นี่ ข้างนี้ไม่มี ตัวนี้ตัวจากเพจไม่มี เหมือน Apple นะครับ อันนี้ของจากเพจ จาก Apple นะครับ ก็ไม่เหมือนกัน เห็นไหม ข้างนี้ก็คล้ายๆกันอยู่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นจาก การขนส่งหรือไงนะครับ แต่ของข้างในก็ไม่เสียหายนะครับ อันนี้จาก Apple นะครับ ข้างใน เหมือนกันครับ มี อันนี้มาให้เหมือนกัน 2 แผ่นเหมือนกัน นะครับ แต่ใช้ได้ไม่ถึงเดือนนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว นี่นะครับ คือมันเราเอะใจเนาะ คือสายแท้สายติดเครื่องมานะครับ เกือบ2 ปีครับ คิดดู สายแท้นะครับ ติดตัวเครื่องมา ใช้กับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ติดกันมานะครับ กับโทรศัพท์ เครื่องที่ถ่ายอยู่นี่แหละครับ เกือบ2 ปี สายนี้ไปละ เราไม่ได้ ดูแลรักษามันด้วยครับ เสียบก็เสียบอย่างเดียว จนมันหักนะครับ ตรงนี้มันเป็นยางนะ มันเป็นเหมือนยางมันก็หักไป สกอตเทปมาพันนะครับ เห็นข้างในแต่ไม่เห็นสายไฟนะครับ คือมันเห็นเหมือนตัวหุ้มสายไฟครับ ก็นี่มาพัน ก็ยังเสียบได้ปกติครับ ไฟก็เข้าก็ปกติ แต่เทียบกับวันนี้ครับ ยังไม่ถึงเดือนพังละ นี่นะครับ ก็จะซื้อมาก็เอามาเสียบ ตัวอะแดปเตอร์ตัวเก่านะครับ ก็ใช้ได้ต่อ แล้วก็ สาย ที่ขายกัน ตามร้าน ต่างๆนะครับ ก็เหมือนกันเลยรวน ชาร์จไปแล้วรวน แล้วก็ ร้อนเครื่องร้อนครับ แถบเนี่ยผมมาสังเกตแล้วตั้งแต่อันนี้แล้วนะครับ แถบมันเป็นคล้ายๆกันนะครับ ผมรู้สึกว่าแถบ2อันเนี่ย สองยี่ห้อเนี่ยสองรุ่นเนี่ย มันจะแบบ แถบมันเนี่ยหายครับแต่ผมสังเกตด้วยตาเปล่านี่จะเห็นชัดครับมันจะเหมือนมันหลุดไปครับ กับสายตัวนี้นะครับ690 290นะครับ กล่องเหมือนกันมาก เหมือนกันเป๊ะ นะครับแต่คุณภาพต่างกันนะครับ ยังไงนะครับก็ ถ้าจะซื้อก็แนะนำนะครับซื้อเป็นของแท้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเว็บไซต์ของ Apple นะครับหรือว่าจะไปที่ช็อปก็คือ ของแท้แน่นอนครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณครับ